สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook และก็สื่อออนไลน์ทุกอย่างนะครับ วันนี้มาไกลถึงเชียงรายเลย พาคุณแม่นะครับ แล้วก็คุณพ่อพี่สาวนะครับ มาเที่ยวกัน ตอนนี้อยู่ที่วัด ร่องขุ่น เคยมาหลายสิบปีก่อนนะครับ ตอนนี้เจริญมากเลย สร้างห้องน้ำยังเหมือนวังเลยนะครับโน่นโอ้โหใหญ่โตโอฬารอันนี้เลยนี่ฟืบมาทบทวนความจำกันนะครับ ว่าการที่เราจะเข้าไปเนี่ย มันจะต้องผ่าน โซนที่เป็นนรกก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นไปสวรรค์แล้วก็ไปออกด้านหลังเลย เราก็จะเดินผ่านไปพร้อมๆกันเนาะปะ ปะ นี่ วู้ นี่ เป็นแบบอันนี้เป็นเข้านะครับ เป็นนรกก่อน มีแบบว่า กะโหลก มีคนขอส่วนบุญเนี่ย มีกะลา แล้วก็มี ผีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเดินผ่าน เพื่อที่จะ ไปถึงสวงสวรรค์สวยมากเลย โหเรียกได้ว่า สถาปัตยกรรมขนาดนี้นี่ หาไม่ได้เลยนะเนี่ย ฝีมือสุดยอดมากเลย ทั้งแบบ ความคมชัดของ เนี่ย การ ปั้นการปิด เงินปิดทอง นะครับ อากาศก็ดีมากๆเลยด้วย นี่ขนาดตอนเที่ยงเลยนะเนี่ย มีแดดแต่ก็ลมเย็น ใช่ไหมครับ ใช่ไหมหม่าม้า
ใช่ใช่
คุณแม่ก็70กว่านะครับ ดูยังแข็งแรงอยู่ ว่างๆก็อย่าลืมนะครับ พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวกันบ้าง